สวัสดีค่ะ พบกับเราทั้งสองคนนะคะดิฉันอรอนงค์ลำดวนและคุณสุภักดีจงสุขกลางในรายการครัวการอาชีพค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นการพบกันครั้งแรกสำหรับเรากับท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่ปิดเทอมไปหลายสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
เทอมนี้นะคะก็เป็นภาคเรียนที่2ของปีการศึกษา 2550 นะคะ ซึ่ง รายละเอียดของเนื้อหาของภาคเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ คือทุกวันอังคารเราก็จะออกรายการที่เป็นการสาธิตการทำอาหารหรือว่าขนมไทยนะคะส่วนวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
รายการครัวการอาชีพของเรานะคะ ก็จะออกเป็นเรื่องเกี่ยวกับเบเกอรี่นะคะ ซึ่งเราก็จะออกอากาศทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะ ในเวลาประมาณ
16 นาฬิกาค่ะ
16 นาฬิกานะคะถึง 17 นาฬิกาค่ะนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่เคยติดตามชมรายการของเราแล้วนะคะ แล้วก็ สั่งซื้อหนังสือมานะคะ ช่วงนี้หนังสือยังไม่เสร็จนะคะ ท่านผู้ชมก็รอสักนิดหนึ่งนะคะ
กำลังจัดพิมพ์อยู่นะคะ
ค่ะนะคะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันกับคุณสุภักดีก็จะมาสาธิตอาหารที่ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่สำหรับคนที่ชอบรับประทานผักนะคะ
ค่ะ
ก็คือการทำสลัดค่ะ แต่วันนี้สลัดของเรานะคะ ไม่มีส่วนผสมของไข่เลยนะคะ
ค่ะ
ทำมาจากเต้าหู้นะคะ ซึ่งเป็นสลัดเต้าหู้นะคะ ซึ่งมีผลที่ดีกับสุขภาพ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รับประทานอาหารเจนะคะแต่ถ้าใครที่รับประทานอาหารเจอาจจะเปลี่ยนสูตรสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะแล้วก็ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของสลัดน้ำสลัดเต้าหู้ของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราใช้เต้าหู้อ่อนนะคะ
ค่ะ
ครึ่งหลอดค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะใช้อย่างเป็นก้อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้
เต้า ค่ะเต้าหู้ที่เราใส่ในแกงจืดเนี่ยนะคะ
ค่ะเป็นเต้าหู้หล่อนี่ปกติจะมีอย่างที่เป็นเต้าหู้ไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กับเต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองเราใช้เต้าหู้ถั่วเหลืองนะคะ
ค่ะ วันนี้เราต้องใช้เต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ
ค่ะครึ่งหลอดค่ะ
ค่ะ ซึ่งมีลักษณะเป็นสีขาวๆ ถ้าเป็นเต้าหู้ไข่ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ให้ท่านผู้ชมเลือกใช้ให้ถูกด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนผสมต่อไปนะคะเป็นน้ำตาลทรายค่ะเศษ1/3ถ้วยค่ะ
ค่ะ น้ำตาลทรายนี้นะคะ เราก็อาจจะถ้าใครที่ควบคุม
น้ำหนักนะคะ
น้ำหนักนะคะ อาจจะใช้เป็นพวกน้ำตาลที่เขาออกมาเป็นน้ำตาลที่สำหรับ
ลดความหวานค่ะ
ลดความหาน้ำตาลที่ให้ความหวาน แต่ว่าไม่ให้แคลอรี่นะคะ
ค่ะ
เราก็ใช้ได้นะคะ วันนี้เราก็ใช้น้ำตาลทรายธรรมดานะคะ เศษ 1/3 ถ้วยค่ะ
ค่ะส่วนต่อไปนะคะเกลือ1ช้อนชาค่ะ
ค่ะ เกลือไว้สำหรับปรุงรสนะคะ 1 ช้อนชา
ค่ะนมข้นหวานนะคะส่วนต่อไป3 ช้อนชา3 ช้อนโต๊ะค่ะขอโทษค่ะ
ค่ะ นมข้นหวานนะคะก็ สำหรับนมข้นหวานนี่นะคะก็ถ้าใครไม่ชอบนะคะอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะก็เพิ่มเป็นน้ำตาลนะคะหรือ
ค่ะ เพิ่มน้ำตาลค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นนมนะคะ
ค่ะ หรือว่าใครที่ไม่รับประทาน เจใช่ไหมคะเราก็ใส่นมข้นหวานได้ส่วนที่คนที่รับประทานอาหารเจนะคะนมข้นหวานเราก็จะไม่ใช้นะคะเพราะว่านมข้นหวานนี่ทำมาจากไขมันของน้ำนมของวัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะนมข้นหวานเนี่ยก็จะมีที่ทำมาจากไขมัน
ไขมันพืชนะคะ
ของพืชค่ะน้ำมันพืชนะคะหรือว่าน้ำมันปาล์มนะคะอันนั้นก็ใช้ได้นั่นเขาก็จะเรียกว่าครีมเทียมข้นหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ใช้ได้นะคะ
ค่ะส่วนต่อไปนะคะน้ำส้มสายชู6
ค่ะ
ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะน้ำส้มสายชูนะคะท่านผู้ชมอาจจะมองเอ๊ะทำไมสีไม่เห็นขาวเหมือนทั่วๆไปนะคะวันนี้เราจะใช้น้ำส้มสายชูหมักใช่ไหมคะ
ทำจากสับปะรดนะคะ
ทำจากสับปะรดหรือว่าจากแอปเปิลจากอะไรก็ได้นะคะมี
ค่ะจากผลไม้นะคะ
หลายอย่างค่ะก็เลือกใช้ได้นะคะซึ่งจะให้ กลิ่นหอมกว่าน้ำส้มสายชูทั่วๆไปนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ใช้น้ำส้มสายชู ทั่วไปก็ได้นะคะน้ำส้มสายชูหมักทั่วๆไปหรือน้ำส้มสายชูกลั่นทั่วไปก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนผสมต่อไปนะคะพริกไทยนะคะครึ่งช้อนชาค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ช่วยเพิ่มความหอมนะคะเราก็จะใช้เป็นพริกไทยขาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนที่ทำให้น้ำสลัดนี้มีความอร่อยอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ
ค่ะ มีความหอมด้วยนะคะเพิ่มความหอมค่ะส่วนต่อไปนะคะเป็นมัสตาร์ดนะคะ1
ค่ะค่ะ
ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะเราก็ใช้มัสตาร์ดที่เป็นชนิดครีมนะคะ
ค่ะ
มีอย่างผงกับอย่างครีมวันนี้เราใช้มัสตาร์ดชนิดที่เป็นครีมนะคะ
ถ้าอย่างผงนี่จะไม่ค่อยหอมเหรอคะหรือว่ายังไง
ค่ะอย่างผงนี่ก็ ที่ดูไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ
ค่ะอย่างนี้จะรสเข้มข้นกว่านะคะรสชาติเข้มข้นกว่าค่ะส่วนผสมสุดท้ายนะคะจะเป็นน้ำมันพืชนะคะ1
อย่างนี้จะรสชาติดีกว่าค่ะ
ถ้วยค่ะ
ค่ะน้ำมันพืชนี่นะคะมันก็จะมีน้ำมันที่สำหรับทำสลัดโดยเฉพาะก็มีใช่ไหมคะหรือว่าน้ำมันพืชที่ได้จาก
ค่ะ
น้ำมันที่ได้จากข้าวโพดก็ได้นะคะหรือ
ค่ะวันนี้เราใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ
ค่ะ หรือว่าน้ำมันที่ได้จากรำข้าวก็ได้นะคะหรือว่าถ้าดีนิดนึงอาจจะใช้น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกใช้
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันพืชชนิดไหนนะคะถ้าเป็นน้ำมันมะกอกก็อาจจะมีราคาสูงแต่ก็มีผลดีกับสุขภาพใช่ไหมคะหรือว่าทานตะวันนี่นะคะก็น้ำมันเขาก็จะใสนะคะแล้วก็ไม่หนืดเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ที่ไม่ควรใช้นี่คือน้ำมันปาล์มนะคะไม่ควรนำมาทำสลัดนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันก็จะข้นหนืดเกินไปแล้วก็มีกลิ่นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะอันนั้นจะเหมาะสำหรับทอดนะคะ
ค่ะนะคะเราได้ส่วนผสมของการทำน้ำสลัดเต้าหู้แล้วนะคะซึ่งส่วนผสมเนี่ยมีไม่กี่อย่างนะคะเดี๋ยววิธีทำก็ยิ่งง่ายกว่านะคะทำแป๊บเดียวค่ะก็จะเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมที่ชอบทานสลัดนะคะวันนี้อาจจะอยากจะทำก็ได้ถูกใจค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราต้องเอา
ถูกใจนะคะ
เต้าหู้เนี่ยไปนึ่งก่อนนะคะซึ่งวันนี้เรานึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็ทิ้งให้เย็นถ้าไม่นึ่งนะคะอาจจะเอาไป
เต้าหู้ ค่ะ ค่ะ
เข้าในเตาไมโครเวฟก็ได้ค่ะให้มีความร้อนนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมใส่ลงไปเลยนะคะ
ใส่ไมโครเวฟ
ในเครื่องปั่นน้ำผลไม้นี่แหละค่ะที่เราทำนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมอื่นๆตามลงไปอีกนะคะคือน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ
ส่วนผสมทุกอย่างนะคะยกเว้น
ค่ะ
น้ำมันนะคะ
ค่ะ นะคะเต้าหู้ครึ่งหลอดนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะเศษ 1/3 ถ้วยนะคะเกลือป่น2ช้อนชา1ช้อนชานะคะหรือว่า
เศษ 1/3 ถ้วย
ถ้าใครชอบหลังจากที่ทำแล้วเพิ่มรสชาติได้นะคะบางคนอาจจะชอบ เค็มชอบหวานเพิ่มขึ้นนะคะหรือว่าชอบเปรี้ยวเพิ่มขึ้นนะคะเราก็สามารถที่จะปรุงเพิ่มเติมได้อีกนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมลองทำแล้วก็ลองชิมดูก่อนค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูหมักนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีสีออกจะเป็นสี เหมือนน้ำผลไม้ทั่วๆไปเนี่ยค่ะเหมือนน้ำส้มที่หมักจากผลไม้ทั่วไปนะคะจะมีสีออกเป็นสีน้ำตาลเหมือนสีชานะคะแล้วก็มัสตาร์ดครีมนะคะอีก1ช้อนโต๊ะ
ค่ะ ถ้าไม่มีน้ำส้มจากผลไม้หมักนี่น้ำส้มสายชูก็ใช้แทนได้ใช่ไหมคะแต่กลิ่นจะออกฉุนสักนิดนะคะ
ค่ะน้ำส้มสายชู ค่ะน้ำส้มสายชูที่เป็นน้ำส้มสายชูกลั่นอะไรพวกนี้นะคะก็ใช้ได้ที่มีสีขาวๆเหมือนที่เรามาใส่น้ำส้มพริกดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ได้แต่ว่าน้ำส้มสายชูหมักก็หาซื้อไม่ยากนะคะ
กลิ่นจะแรงค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีจำหน่ายอยู่ค่ะนะคะ
เดี๋ยวนี้มีทั่วไปนะคะ
ค่ะแต่ราคาอาจจะสูงกว่าน้ำส้มทั่วๆไปสักนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชินก็อาจจะว่ากลิ่นมันค่ะกลิ่นเหมือนของหมักนะคะก็มักจะดูแบบแปลกๆไปหน่อยนึงนะคะเราก็จะปั่นนะคะส่วนผสม
กลิ่นจะแปลกๆ
รวมกันค่ะและนี้เราก็จะค่อยๆใส่น้ำมันลงไปนะคะ ช้อนตักก็ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ ค่ะนี้นะคะเราก็จะใส่น้ำมันลงไปทีละหน่อยนะคะ ค่ะนะคะเราก็ใส่ส่วนผสมไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องคนสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวขอช้อนหน่อยก็ได้ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมให้ทั่วอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนผสมก็จะข้นนะคะ
ความเนื้อจะเนียนนะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวปั่นนิดนึงนะคะดูนะคะว่าส่วนผสมของเรานะคะเราจะไม่ได้ใส่ไข่ปกติแล้วก็จะมีไข่ใช่ไหมคะใส่ลงไปด้วยนะคะถ้าใส่ไข่นะคะคนที่ทานเจนี่ก็จะทานไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลก็จะไม่ค่อยชอบทานไข่นะคะ
ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ายังมีส่วนของ น้ำมันพืชนะคะที่อยู่ด้านบนนะคะที่ยังไม่เข้ากัน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะการทำสลัดก็ไม่ยุ่งยากนะคะเราเพียงมีแต่เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะที่
ใช่
เรามีอยู่ที่บ้านนะคะเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะคะไม่ต้องตีให้มันยุ่งยากนะคะในสูตรนี้นะคะ นี่ค่ะนะคะส่วนผสมก็จะได้ข้นนะคะแล้วก็ มีความเนียนนะคะเดี๋ยวขอคนอีกนิดนึงแล้วก็ปั่นอีกหน่อยค่ะ การใส่น้ำมันนะคะเราก็จะไม่รีบใส่มากเร็วเกินไปนะคะจะทำให้ส่วนผสมนะคะเข้ากันช้า เราจะค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ค่ะถ้าเราสังเกตดูนะคะเราจะเห็นน้ำมันที่อยู่ด้านบนนะคะที่ยังไม่เข้ากันเราก็ต้องปั่นให้ส่วนของน้ำมันเข้ากันให้ดีก่อนค่ะ
เข้ากับเนื้อนะสลัดนะคะ น้ำสลัดที่ได้นี่จะเป็นสลัดน้ำข้นนะคะ
ค่ะ เพราะน้ำสลัดก็จะมีหลายแบบใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะมีแบบเป็นที่เป็นสลัดน้ำใสนะคะหรือว่าเป็น สลัดน้ำข้นแบบนี้นะคะสลัดน้ำข้นเองเนี่ยก็จะมีหลายลักษณะด้วยนะคะ
หลายแบบด้วยนะคะ
จะมีทั้งเป็นที่เป็นมายองเนสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะว่า
แล้วก็จะเป็นอย่างที่ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนิดนึงนะคะเป็นพวก
ค่ะ
Thousand Island ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีหลายรสชาตินะคะที่เราดัดแปลงไปได้ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้น้ำสลัดที่ได้นี่เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณกี่วันคะ
ค่ะอันนี้นะคะเนื่องจากว่าทำมาจากเต้าหู้หลอดใช่ไหมคะก็จะเก็บได้ไม่นานเหมือนสลัดทั่วๆไปค่ะนะคะถ้าทำจากไข่ไก่เนี่ยจะเก็บได้นานกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเต้าหู้นี่ก็จะเสียได้ง่ายกว่านะคะเห็นไหมคะจะมีลักษณะข้นนะคะแล้วก็จะมีเป็นสีออกนวลๆนิดนึงนะคะสีที่เป็นสีเหลืองอ่อนๆนี่เกิดจากการที่เราใส่มัสตาร์ดนะคะลงไป
ค่ะ อันนี้ทำเสร็จแล้วก็ควรจะทานเป็นครั้งๆไปเลยดีกว่านะคะ
ค่ะนะคะในส่วนนี้นะคะก็ ไม่มากนักนะคะครึ
ครึ่งหลอด่นะคะเต้าหู้ครึ่งหลอดนี่ก็จะได้ชามหนึ่งเนี่ยนะคะชามเล็กเนี่ยค่ะ
งหลอดนะคะ ค่ะ แล้วก็รสชาตินะคะก็จะเหมือนน้ำสลัดน้ำข้นทั่วไปนะคะไม่มีกลิ่นบางคนอาจจะว่าน่าจะมีกลิ่นเต้าหู้หรือเปล่าหรืออะไรนะคะไม่มีเลยค่ะกลิ่นที่มากๆหน่อยนะคะคือกลิ่นของน้ำส้มสายชูที่เราใช้นะคะคือกลิ่นน้ำส้มสายชูหมักนะคะซึ่งน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยจะมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติที่ดีกว่า
ค่ะ น้ำส้มค่ะ เฉพาะตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่ชนิดของน้ำส้มนะคะถ้าเป็นน้ำส้มแอปเปิลนี่ก็จะออกมาอีกกลิ่นนึงนะคะ
ค่ะ ไหมคะว่าจะมีความข้นนะคะแล้วก็จะมีเนื้อเนียนนะคะ สวยงาม เสร็จแล้วค่ะน้ำสลัดของเรานะคะก็ทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูผักที่เราใช้ดีกว่านะคะว่าเราใช้ผักอะไรบ้างนะคะ